คลิปนี้มาดูเครื่องพ่นสีแบตเตอรี่กันนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Total เดี๋ยวผมจะพ่นให้ดูท้ายคลิปนะครับ เรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรมาบ้าง ตัวนี้ผมซื้อเป็นเซตที่มีที่ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็แบตเตอรี่เลือกเป็นรุ่น 4 แอมป์นะครับ ตอนหาข้อมูลเนี่ยเราจะซื้อรุ่นไหนที่แบบว่าไม่อยากให้เสียงมันดัง คือผมมีตัวเก่าที่มันเป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับ เพราะเวลาเราใช้งานนะครับไอ้เครื่องที่เป็นรุ่นที่เสียบปลั๊กแล้วก็เป็นกระเป๋าสะพายแล้วก็เป็นกานะครับ ตัวนั้นน่ะ หม้อลมจะทำงานตลอดเวลามันจะดัง มันไม่ได้ดังเฉพาะตอนที่เราพ่น ก็เลยเปลี่ยนใจว่าโอเค งั้นคราวนี้เราซื้อเป็นแบบปืนแล้วเป็นแบตเตอรี่เลยดีกว่า ที่กล่องเขียนว่า Total 20 โวลต์นะครับ แล้วก็เป็นกาล่าง ในกล่องมันไม่มีแบตเตอรี่นะ แล้วก็แบตเตอรี่ของที่สำหรับรุ่นนี้จริงๆแล้วมันเป็นแค่ 2 แอมป์ นะครับ แต่ผมว่า 2 แอมป์บางทีแบบน้อยไป เพราะว่าเวลาเราใช้เรากดแช่นะครับ 4 แอมป์ไปเลย เปิดขึ้นมาก็เจอตัวกาเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีคู่มือมา แล้วก็มีตัวที่เช็คสีนะครับ ตัวนี้ ไว้เช็คความหนืดของสีว่าพอเราใส่สีเข้าไปแล้วว่าจับเวลาว่ามันหยดเท่าไหร่ ถ้าแบบหยดนานก็คือว่าหนืดไป ถ้าหยดเร็วก็แปลว่าเหลวไปนะครับ ปืนพ่นนะครับ จะมาเป็นแบบนี้ รูปร่าง ผมหมุนให้ดูนะครับ ข้างหลัง ซ้าย ข้างหน้า ตัวแท้ง แล้วก็ ที่ใส่แบตเตอรี่จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวปืนนะครับ ก็เป็นไกปืนแบบนี้ ข้างบนมีปุ่ม unlock นะครับ ตัวนี้ มีปุ่ม unlock กดแล้วดึงตัวนี้ออกมา มองไปข้างในมีมอเตอร์ แล้วก็สวิตช์นะครับ มันมีสปริง แล้วก็หมุนออกมา แล้วก็กดเพื่อเบรกว่าให้กดแค่เท่านี้ ตัวนี้นะครับ สเปค 20 โวลต์ 600 มิลลิลิตร ที่เติมสีหมุน ออกมา เป็นแกนพลาสติกนะครับ เนี่ยพลาสติกหมดเลย ถอดได้ ก็ดีครับ พวกนี้ถอดได้ดี เวลาล้างมันจะสะอาด ถอดได้เรื่อยๆ ตัวนี้ก็ถอดได้ สำหรับใครที่ถามว่าขนาดนะครับ ว่ามันใหญ่แค่ไหน อันนี้ปืนนะครับ ดูผมวัดให้ดูเลย ข้างบนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 26 เซน ตัวนี้นะครับ 26 เซน ความสูงนะครับ วัดจากแท้งแล้วกันนะครับ ขึ้นมาประมาณ 25 เซนนะครับ ความสูง ส่วนความหนานี่นะครับ ความหนาอยู่ที่ 10 เซนนะครับ ประมาณ 10 เซน อันนี้เป็น ขนาดคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ด้านหน้านะครับมีสติกเกอร์บอกสถานะไว้ แล้วก็มีไฟอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น pin ต่อแบตเตอรี่ มีเท่านี้เลยครับ จ่ายไฟที่ 21 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็เป็นปลั๊ก AC ยาวประมาณ 1.5 เมตร สุดท้ายนะครับ ตัวแบตเตอรี่ ใหญ่และหนักนะครับ ผมใช้สว่านแบตอยู่ตัวนี้หนักกว่าทุกตัว หนักกว่าทุกตัวที่มี เนี่ยจะเขียนไว้เลย 20 โวลต์ 4 แอมป์ ข้างหลังมีปุ่ม test แบตเตอรี่ ตอนนี้มี 1 ขีด มีปุ่ม test แบตเตอรี่ตรงนี้ ข้างหลัง ข้างหน้าก็เป็นปุ่มกดปลดแบตเตอรี่ นะครับ ข้างบนเป็น pin ที่จะไปเกาะกับที่ต่างๆ ข้างหลังนะครับ เขียนไว้ว่า 4 แอมป์ลิเธียมไอออน การใช้งานนะครับ ก็เอาแบตเตอรี่มาเสียบด้านหลัง แล้วกดเข้าไป แค่นี้เลย แล้วพอกด ข้อดีของมันคือพอเรา พ่นแล้วเราหยุดนะครับ เครื่องมันไม่ดัง เครื่องมันไม่ดัง คือมันพวกนี้เป็น home use นะครับ ไม่ใช่เป็นระดับโรงงานอุตสาหกรรม ถ้าโรงงานอุตสาหกรรมก็พอดังไปเถอะ แต่ home use บางทีเราเกรงใจข้างบ้านหรือเกรงใจคนอื่นๆนะครับ ก็จะพ่นเฉพาะตอนที่ใช้ ก็เป็นลมออกมาครับ ส่วนตรงหัว หมุน เราก็ปรับได้ มันถอดได้นะครับแบบนี้ มันหมุนมา ก็เป็นเหมือนทั่วไปข้างในก็เป็น เหมือนหัวทองเหลืองนะครับ แล้วก็ปรับกระจายองศา นะครับ เนี่ยว่าจะพ่นตรง พ่นแบน พ่นตั้ง อะไรแบบนี้ ตัวนี้นะ สามารถตั้งได้นะครับ เนี่ย อันนี้อยู่บนโต๊ะจะตั้งได้ เวลาเรา พ่นไปนานๆแล้วเมื่อยนะครับ วางลงตรงๆได้เลยนะ เพราะบางรุ่นวางละเอียงถูกไหมฮะ บางรุ่นต้องไปวางบนแท่นของเขา อันนี้วางบนพื้นได้เลย บางอันเนี่ยโห ที่ผมใช้นะ ไอ้ตัวเนี้ยมันสูงกว่าตัวปืนใช่ไหมครับ พอวางอ่ะเอียงเราก็กลัวเลอะมันไม่หกหรอกแต่กลัวเลอะ พอเสียบเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เป็นไฟสีเขียวแบบนี้ เราก็เอาแบตเตอรี่คว่ำหัว เสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวกระพริบ หมายความว่ากำลังชาร์จนะครับ ถ้าชาร์จเต็มก็จะเป็นสีเขียวติดค้าง ถ้าแบตผิดปกติจะเป็นสีแดงนะครับ มีแดงกระพริบอุณหภูมิร้อน แล้วก็ แบตหมดเป็นสีแดง เอามาใส่น้ำยาล้างรถ ล้างน้ำเปล่ารอบหนึ่งแล้วก็พ่นน้ำยาล้างรถ อันนี้หัวเฉียง ได้กลมๆ นี้แนวขอบนะ ก็จะได้แบนๆ ประมาณนี้ครับสำหรับการปรับหัวและการใช้งานอันนี้เสร็จสิ้นกระบวนการที่ไปพ่นทั้ง แชมพูรถยนต์นะครับแล้วก็พ่นแอลกอฮอล์ ผมลองใส่แอลกอฮอล์แล้วก็ลองพ่นนะครับแล้วก็ พ่นสีที่1กำแพง1กำแพงแบตเหลือเฟือเลยนะครับสบายมาก ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็อันนี้ถอดล้างจุดที่ล้างยากที่สุดคือในพินตัวนี้นะครับ ในตัวเนี้ย สีมันจะขังอยู่ข้างในนี้ก็คือต้องอัดน้ำเข้าไป แล้วก็กดให้ออกมาไม่นั้นเดี๋ยวเข็มตันนะครับเนี่ยยังมีน้ำอยู่เลย นะครับ มีแค่ตัวนี้ที่ล้างยากที่สุดที่เหลือก็ไม่มีอะไร อันนี้พวกนี้ล้างง่ายถ้าเป็นสีน้ำมันก็ใช้ พวกน้ำมันสนล้างแล้วก็ตบด้วยทินเนอร์ก็ได้นะครับแล้วก็พ่นทิ้งหน่อย พ่นทิ้งเพื่อล้าง พินข้างใน ข้อดีนะครับก็คือดีหมดทุกอย่างเลย ก็คือใช้พ่นสะดวกไม่ต้องกลัวหกเพราะว่าเป็นกาล่างนะครับกาล่างกาบนบางทีเอียงแล้วฝามันหล่นกาล่างนี่คือแบบกลับหัวยังไม่หล่นเลย แล้วก็ตั้งได้ พ่นได้ดีน้ำหนักไม่หนักเกินไปนะครับไม่เมื่อยแขน แล้วก็ถ้าเป็นกำแพง พ่นกำแพง ผมว่าให้10นาทีเต็มกำแพงเลยเหลือเฟือเลยนะครับ แล้วก็ส่วนการ จัดการเรื่องสีนะครับว่าความเหลวของสีผมไม่ได้ถ่ายไว้แต่ดูคลิปวิดีโอของโรงงานเลย ส่วนข้อเสียนะครับเจอข้อเดียวจริงๆเลยคือความละเอียดนะครับหัวมันจะพ่นแล้วค่อนข้างหยาบ เวลาเราตั้งตรงนี้ตั้งว่าให้กดเท่าไหร่จริงๆใช้การกดก็ได้นะครับ การกดเนี่ยคือกดน้อยเนี่ยตอนกดตอนแรกอะลมออกไปก่อนสียังไม่ออกแล้วพอกดหนักอีกทีนึงก็จะเป็นละอองละเอียด แล้วกดแรงๆเข้าไปลึกๆนะครับก็จะกลายเป็น ปริมาณสีเยอะก็จะหยาบขึ้นแต่ว่ามันหยาบเกินไปถ้าสนใจก็ search Lazada ได้เลย ขอบคุณครับ